สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ คิตตี้ DIY เช่นเคยค่ะ วันนี้คิตตี้จะพามาทำกระทง แบบที่เห็นอยู่ตามตัวอย่างตรงนี้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันเลยค่ะ มาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำกระทงในวันนี้กันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะเป็นฐานกระทงขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 9 นิ้วคูณ 2 นิ้วค่ะ ถัดมาจะเป็นฐานกระทงขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 5 นิ้วคูณ 2 นิ้วค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นใบตอง ชิ้นแรกจะเป็นขนาด6คูณ15 เซนค่ะ ต่อมาเป็น3คูณ15 เซนค่ะ และต่อมาจะเป็นใบตอง3สีแบบนี้นะคะ เป็นตองอ่อน ใบตองเหลือง แล้วก็ใบตองแก่นะคะ ใช้ขนาด5คูณ9เซนทั้ง3สีค่ะ ต่อไปจะเป็นตะปูเข็มค่ะ สเตปเปิล กรรไกรค่ะ และสุดท้ายเป็นดอกไม้ธูปเทียนค่ะ วิธีการพับกลีบที่เราจะนำไปติดกระทงและไปประกอบเป็นกลีบบัวนะคะ คิตตี้จะใช้ใบตองทั้งหมด3เฉดสีแบบนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเลย พับเป็นสามเหลี่ยมขนาด1ใน3ค่ะ และพับทบเข้ามาหากันแบบนี้ค่ะ สีที่2สีเขียวตองอ่อนพับเหมือนกันค่ะ พับเฉียงเป็นสามเหลี่ยม1ใน3ค่ะ พับทบเข้ามาค่ะ และนำไปทาบต่อจากสีตองแก่ของเรานะคะ และสีที่3เป็นใบตองเหลืองค่ะ พับเหมือนกันค่ะ พับเฉียง เป็นสามเหลี่ยม1ใน3และพับทบเข้ามาค่ะ ทาบต่อกันแบบนี้เป็น3เฉดสีอย่างนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ พับเฉียง1ใน3ค่ะ พับทบเข้ามาเป็นสามเหลี่ยมค่ะ สีที่2ค่ะ พับเฉียง1ใน3ค่ะ พับทบเป็นสามเหลี่ยมค่ะ ทาบต่อกันมาค่ะ สีที่3ค่ะ พับเฉียง1ใน3พับทบเป็นสามเหลี่ยมค่ะ เรียงต่อกันแบบนี้3เฉดสีนะคะ อีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายค่ะ พับเฉียง1ใน3พับทบเป็นสามเหลี่ยมค่ะ สีที่2ค่ะ พับเฉียง1ใน3พับทบเป็นสามเหลี่ยมค่ะ เรียงต่อกันมาเลยค่ะ สีสุดท้ายพับเฉียง1ใน3พับทบเป็นสามเหลี่ยมค่ะ เรียงทับกันแบบนี้นะคะ วิธีการประกอบกลีบบัวของเรานะคะ จากที่เราได้ทำกลีบสามสีแบบนี้ไว้แล้วนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะนำใบตองมาค่ะ พับเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ซ้ายขวาค่ะ พับทบเข้าหากันค่ะ นำไปสวมกับกลีบสามสีของเราแบบนี้ค่ะ เว้นระยะประมาณ2เซนค่ะ เว้นระยะตรงนี้นะคะ ระหว่างกลีบประมาณ2เซน ด้านซ้ายทำเหมือนกันค่ะ เราจะประกบซ้ายขวานะคะ พับซ้ายขวาเป็นสามเหลี่ยมพับทบเข้ามาค่ะ แล้วก็นำไปสวมซ้ายขวาแบบนี้นะคะ แล้วก็เย็บค่ะ ชั้นที่2นำกลีบสามสีของเรานะคะ มาเรียงแบบนี้เย็บไว้ค่ะ ทำการพับเพื่อห่อซ้ายขวาเหมือนกันนะคะ พับเป็นสามเหลี่ยมทบแล้วก็ไปสวมค่ะ ครั้งนี้เราจะทำเป็นสามเหลี่ยมเลยนะคะ เราจะไม่แง้มออกแบบนี้นะคะ พับซ้ายขวาแล้วก็ทบค่ะ นำไปสวมค่ะ แล้วก็เย็บนะคะ ชั้นสุดท้ายค่ะ โอเค สวมเข้าไปชั้นที่3 ชั้นสุดท้ายก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยค่ะ วิธีการเย็บและติดขอบกระทงค่ะ กลีบแบบนี้เป็นกลีบง่ายๆเลยนะคะ ที่ง่ายที่สุดเลยค่ะ คือพับซ้ายขวา ทบเข้ามาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ และนำไปสวมต่อด้านหลังนะคะ ดูแค่ปลายกลีบให้เท่ากันเท่านั้นเองค่ะ อีกครั้งนะคะ ซ้ายขวา ทบเข้าหากันค่ะ และนำไปสวมแล้วก็เย็บค่ะ ครั้งสุดท้ายค่ะ พับซ้ายขวาทบเข้าหากันและนำไปเย็บค่ะ แล้วก็นำไปทาบกับกระทงของเราเลยนะคะ ว่าได้ขนาดความยาว พอเหมาะหรือยัง ได้แล้วเราก็เย็บติดกันเลยค่ะ หัวท้ายติดกันเลย ถ้าตรงนี้สอดเข้าไม่ได้เราก็ดึง แม็กของตัวแรกออกนะคะ ให้ระยะห่างเท่ากัน นำไปสวมกับฐานกระทงของเราค่ะ ใช้มือโอบปากกระทงของเราเข้าแบบนี้นะคะ ขอบกระทง ใช้ตะปูยึดไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะจะได้แบบนี้นะคะ และเราไปดูขั้นตอนวิธีทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการติดกลีบกระทงของเรานะคะ นำกลีบมาติดเข้ากับตัวกระทงเลยค่ะ ติดให้ขอบตรงนี้ชิดกันแบบนี้นะคะ เว้นตรงพื้นที่ตรงนี้ไว้นะคะ เพราะแถวต่อไปเราจะติดบังไว้แบบนี้อยู่ค่ะ และชั้นต่อๆไปนะคะ ติดสับวางลงไปแบบนี้จนเสร็จเลยค่ะ และสุดท้ายตัดส่วนเกินที่เหลือทิ้งไปเลยค่ะ และไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ในตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนการประกอบกันแล้วนะคะ เรานำกลีบบัวของเรามาติดกับกระทงเลยค่ะ ติดให้รอบนะคะ คิตตี้จะติดตรงส่วนสีขาวตรงนี้เห็นไหมคะที่แลบออกมาให้ตรงกับขอบกระทงของเรามันจะเต็มพอดี 9 นิ้วเลยค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลาง 9 นิ้ว ใช้ไป 7 ตัวค่ะ ชั้นละ 7 ตัวนะคะ เราหักโค้งตรงส่วนนี้นะคะ ให้ชนกับตรงขอบกระทงพอดีนะคะ ถ้าเลยออกไปแบบนี้ก็จะไม่ได้รูปทรงนะคะ ชั้นต่อมาติดสับวางกันนะคะ เลื่อนเข้ามาด้านในหน่อยนึงนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการติดดอกไม้ธูปเทียนนะคะ คิตตี้จะใช้ดอกดาวเรืองนะคะ เป็นการตกแต่งนะคะ เพื่อให้เข้าโทนสีเดียวกันกับกระทงของเราค่ะ ต่อมา คิตตี้จะติดดอกดาวเรืองตรงช่องว่างตรงนี้นะคะ ตรงจะเห็นได้ว่าเป็นรอยสีขาวๆอยู่นะคะ เราเก็บงานรายละเอียดนิดนึง แต่ดอกดาวเรืองดอกใหญ่เกินไปนะคะ คิตตี้จะดึงกลีบชั้นนอกออกนะคะ เหลือไว้เพียงตรงกลางเล็กๆ จะได้ไม่บังชิ้นงานของเรานะคะ เหลือไว้ดอกเล็กๆเท่านี้พอค่ะ โอเค ตอนนี้กระทงของเราก็ตกแต่งดอกไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้คิตตี้ก็ขอจบคลิปของเราไปเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนใครมีข้อสงสัยแนะนำติชมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้คิตตี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ